สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการสอนศิลป์ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยกับดิฉันอรณิตเพชรวงศ์สิรินะคะสำหรับวิทยากรในวันนี้ก็คืออาจารย์ธวัชยอยผาลาค่ะอาจารย์ธวัชสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เนื้อหาในวันนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรคะ
เกี่ยวข้องกับบุคคลที่สามารถเอาชนะความทุกข์ได้เอาชนะวังวนแห่งวัฏฏะสงสารได้
ค่ะ
แบ่งเป็นสองชิ้น
อืม
ชิ้นชิ้นบนจะเป็นจะเป็นเรื่องราวของความสุข ชิ้นล่างจะเป็นเรื่องราวของความทุกข์
ค่ะ
สามารถใส่กรอบได้ และเรื่องราวที่สร้างขึ้นผมจินตนาการขึ้นมาเอง
อืมค่ะแบ่งออกเป็นสองภาคในหนึ่งเนื้อเรื่องนะคะแล้วใช้เทคนิคอะไรคะ
ใช่ผม ใช่ครับ เทคนิคเป็นเครยองครับ
อาจารย์ธวัชใช้เกรยองลากเส้นเป็นรูปทรงที่บิดโค้งคล้ายลำตัวของสัตว์เลื้อยคลาน แล้วใช้มุมเกรยองกดลงบนผิวกระดาษทำให้เกิดเส้นที่ทับซ้อนกันและบิดข้อมือไปตามส่วนโค้งและเว้าของรูปทรงที่สร้างขึ้น จากนั้นวาดลายกนกประกอบกับลายเส้นที่บิดโค้งบางส่วนเพื่อสื่อถึงความรู้สึกภายในจิตใจที่ตกอยู่ในห้วงของความทุกข์และความกังวลของมนุษย์
เขียนแข็งแข็งเขียนให้มันทิ่มแทง ใส่น้อยๆประดับให้มันให้งานมัน มันสมบูรณ์ขึ้นนะ
เมื่อได้โครงสร้างและองค์ประกอบภาพแล้วอาจารย์ธวัชใช้ด้านเหลี่ยมของแท่งเกรยองกดน้ำหนักที่มุมปาดเป็นเส้นโค้งทับซ้อนกันทีละชั้นเป็นเกล็ดงูเพื่อสื่อถึงอำนาจอันเร้นลับที่แฝงอยู่รอบๆตัวและเน้นน้ำหนักเส้นให้เกิดมิติแห่งความรู้สึกสับสนในจิตใจ ส่วนภาพแห่งความสุขอาจารย์ธวัชใช้แท่งเกรยองปาดเส้นจากมุมด้านบนกดน้ำหนักมุมด้านขวาลากเส้นวาดรูปใบหน้า คิ้ว จมูก ปาก และดวงตา โดยกดเกรยองปาดเส้นอย่างฉับพลันและใช้มุมของแท่งเกรยองกดลากเส้นสั้นๆเน้นน้ำหนักริมฝีปากและดวงตาให้เห็นเป็นรูปทรง
ความงามก็เกิดจากน้ำหนัก น้ำหนักของเส้นที่ปาดลงไป ความเบาของเส้นที่ปาดน้ำหนัก แล้วก็ ความทับซ้อน ของเส้น ให้มีมิติขึ้น
อาจารย์ธวัชลากเส้นลำคอที่ยาวกว่าปกติเป็นจุดเชื่อมด้วยการใช้สันเกรยองวาดเส้นตามแนวดิ่งแล้วกดเส้นสร้างมิติให้ใบหน้าก่อนใช้มุมเกรยองสร้างลายกนกรอบนอกใบหน้าบางส่วน แล้วใช้มุมเกรยองปาดน้ำหนักตามลักษณะกลีบดอกบัวโดยให้กลีบด้านในเป็นผิวกระดาษขาวแต่ปาดด้านนอกด้วยเกรยอง
อ๋อดอกบัวบานก็คือบัวที่พ้นน้ำแล้ว ที่รู้จักแล้วทุกสุขยังไงแล้วก็เลือกแล้วว่าจะเป็นสุข ก็คือการเบ่งบานของดอกบัว
ถ้าภาพนี้ถ้าหากว่าต้องนำเอาไปแยกเข้ากรอบออกจากกันมันจะทำให้ตัดขาดความต่อเนื่องไหมคะ
อ๋อไม่ครับเพราะว่างานมันมีเส้นเส้นเชื่อมระหว่างภาพสองภาพ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญกรอบเนี่ยก็จะแบ่ง ภาคส่วนของทุกข์และสุขได้ชัดเจนทำให้งานสมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ
คือภาพของความสุขก็อีกส่วนหนึ่งภาพของความทุกข์ก็อีกส่วนหนึ่งแต่ทั้งหมดนี่คืองานชิ้นเดียวกัน
ครับโดยเส้นที่เชื่อมโยงครับ
ค่ะ อืมค่ะก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการทำงานนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ธวัชมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
การทำเกล็ดสัตว์ในงานจิตรกรรมไทยแบ่งออกเป็นสองลักษณะ ลักษณะแรกเป็นเกล็ดของสัตว์เลื้อยคลานซึ่งใช้มุมของแท่งเกรยองปาดกดน้ำหนักและบิดข้อมือลากเป็นเส้นโค้งทับทีละชั้นโดยกดน้ำหนักเฉพาะมุมสัมผัสกับผิวกระดาษมากกว่าบริเวณสันเกรยองเพื่อให้ส่วนที่กดมีน้ำหนักที่เข้มกว่าส่วนปลาย ส่วนเกล็ดของสัตว์ปีกจะทำคล้ายลักษณะของใบโพธิ์ที่มีปลายใบเรียวแหลมโดยใช้มุมของแท่งเกรยองสัมผัสเช่นเดียวกันแต่ใช้การบิดข้อมือกดลากเส้นจากด้านซ้ายและด้านขวามาบรรจบกันหรือปาดในครั้งเดียวก็ขึ้นอยู่กับความถนัดและความชำนาญค่ะ
สวัสดีครับ ในช่วงนี้พบกับผมชายเดียวเศรษฐวุฒิวรกุลคนเดิม อาสาพาคุณผู้ชมไปชมงานศิลปะ ไม่ต้องแปลกใจครับว่าผมขึ้นบันไดมาทำไม เพราะผมจะพาคุณผู้ชมไปชมงานนิทรรศการที่เป็นการรวมตัวกันของ หก ศิลปิน ซึ่งเต็มไปด้วยมิตรภาพ ในนิทรรศการที่ชื่อว่าเกสรศิลป์ครับ ดอกไม้ดอกเดียวกัน แม้มีเกสรที่มีขนาดและทิศทางที่แตกต่างกัน แต่เมื่อมาอยู่ร่วมกัน นั่นก็คือความงดงามครับ เปรียบเสมือนศิลปินทั้ง หก ท่าน ที่ต่างคนต่างมีแนวทางในการสร้างสรรค์งานศิลปะเป็นของตัวเอง แต่เมื่อรวมตัวกันก็ทำให้เกิดผลงานอันทรงคุณค่าภายใต้กลุ่มเกสรศิลป์ครับ
คือเกสรดอกไม้เนี่ยขึ้นออกมาแต่ว่า ความงามของแต่ละคนที่เบ่งบานออกมานั้นเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นดอกไม้สักอย่างเดียวแต่อาจจะเป็น
ครับ
ความสนใจของศิลปินแต่ละท่านที่ทำงานออกมาซึ่งอาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
อะไรต่างๆแต่ว่ามีความคิด ไปในทิศทางเดียวกันผสมผสานกันได้
สำหรับผลงานในครั้งนี้ต่างก็นำเสนอความสวยงามในรูปแบบเฉพาะตัวครับ อย่างเช่นภาพดอกไม้เมืองเหนือนานาพันธุ์ของอาจารย์สมพลยารังสี ที่ถ่ายทอดความงดงามของดอกไม้และบรรยากาศบนเขาทางภาคเหนือได้อย่างน่าหลงใหลครับ เช่นเดียวกันกับอาจารย์กมลชัยศิลปะวรวิวัฒน์ที่นำเสนอภาพของดอกบัว ดอกกุหลาบด้วยสีสันที่แปลกตาน่าสนใจ รวมไปถึงภาพของผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์สวยงาม ขณะที่ภาพของผู้หญิงและดอกไม้ของอาจารย์พลุตมารอด ก็ถ่ายทอดความงามเบื้องลึกของผู้หญิงออกมาเป็นงานเชิงสัญลักษณ์ครับ ส่วนอาจารย์ธานีอิสราสร้างสรรค์ผลงานแนวเซอร์เรียลิซึมที่ผสมผสานความเป็นไทยไปได้อย่างลงตัวเลยครับ อย่างภาพอาหารบริเวณนี้ครับ เป็นงานของอาจารย์ศิลปะวิทยาเชี่ยววิชาครับโอ้น่าทานมากๆ ข้าวคลุกกะปิเอ่ยขนมจีนน้ำเงี้ยวเอ่ยว้า ส่วนบริเวณนี้ครับเป็นงานกึ่งนามธรรมของอาจารย์ณัฐเลิศสุพัฒน์อักนิต พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาวะธรรมชาติ และยังแฝงถึงปัญหาภาวะโลกร้อนด้วยครับ การรวมตัวกันของทั้ง หก ศิลปินในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ฉันเพื่อนแล้ว ยังเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ของสถาบันศิลปะชั้นนำในประเทศไทยอีกด้วยนะครับ
ผมดีใจที่ว่าสถาบันของ ศิลปากรกับเพาะช่างเนี่ย
ครับ
ยังเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันอยู่เราช่วยเหลืองานติติงกัน
ครับ
เพื่องานสมบูรณ์ข้างหน้า เราคิดว่าเราจะ ทำงานชุดเกสรศิลป์เนี่ยต่อไปครับ
มิตรภาพที่สวยหรูไม่ได้ดูด้วยตาแต่สัมผัสได้ด้วยใจครับ และนิทรรศการเกสรศิลป์จะจัดแสดงเรื่อยไปตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ที่หอศิลป์สมบัติเพิ่มพูนชั้น สอง สำหรับวันนี้ผมและทีมงานรายการสอนศิลป์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
รูปแบบนี้ใช้กรอบแบบไหนเนี่ย
กรอบใส่กระจกครับ
ก็แน่นอนอยู่แล้วแหละ คือมันต้องกรอบไม้กรอบลุยกรอบอะไรอะ